ต้องการแบบหน้าต่างเปิดออกมา เป็นวิวแบบนี้ แบบนี้
อันนู้นอันนู้นได้นะ
แบบนี้ ต้องการอย่างนี้ แต่สิ่งที่ได้คือวิวคือหน้า คือเป็นถนน น้ำตาไหลหนักมาก เธอเป็นไงบ้าง คนมาดู Night Safari โอ้โห มันจะเต็มอะไรเบอร์นี้นะคะ
ตรงไหนที่มีสิงโตนะคะ จะเอาคุณกิติชัยตกลงไป
เราก็แบบเหมือน panic ไว้ก่อน คือใส่ชุด พี พี อี นะคะ เป็นชุดแพทย์เดี๋ยวปอดพังแล้วก็อะไรอย่างนี้ เดี๋ยวขายปอดไม่ได้ ดิฉันชง นี่ก็ชง เพราะว่าปีจอ แต่ว่าชงแค่ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็เลยแบบ เออ มาทำบุญดีกว่า ที่นี่ดีมาก ขออะไรก็ได้ค่ะ อย่างหนึ่งนะ เขากลัวเธอ แล้วทำไมเป้าเป็นอย่างเงี้ย สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราเพิ่งถึงเชียงใหม่นะคะ ตอนนี้ก็คืออากาศอุณหภูมิอยู่ที่ สิบหก องศา วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันยี่สิบ นะ วันนี้เจก็ถือโอกาสมาเขาดาวน์ที่นี่ เราอะจองทริปนี้วางแผนไว้เมื่อมาสองเดือนที่แล้ว โควิดที่เชียงใหม่มันยังไม่แบบอะไรอย่างนี้ไง ที่ปกติแล้วอะน้องอะกับแฟนน้องเงี้ย ต้องไปเขาดาวน์ที่ต่างประเทศกันแบบทุกปีอะไรเงี้ย ก็เลยแบบว่าซื้อรองเท้าบูทมาเรียบร้อยแล้ว มีทั้งบูทสั้นบูทยาว everything jingle bell นะคะ ผู้หญิงซื้อมาแล้ว แล้วไม่ได้ใส่ ร้องไห้หน่อยมาก คือไม่ได้ร้องฟูมฟายแต่หมายถึงว่านั่งเศร้ามากว่าเฮ้ยไม่ได้มาหรอกโควิดทำพิษทำไงดี ก็เลยแบบโอเคมาแล้วกันแต่ว่าเราอ่ะก็จะใส่ชุดแบบนี้ให้ดูตึงนะคะ ก็คือใส่ชุด พี พี อี นะคะ เป็นชุดแพทย์อะไรอย่างนี้ก็คือใส่เลยนะ แล้วก็ใส่แมสทั้งเครื่องบินนะ ทั้งลำมีใส่แค่สองหน่อ สองคนเท่านั้นไม่มีคนอื่นใส่เลย แล้วก็ใส่ถุงมือด้วย เราก็แบบเหมือน panic ไว้ก่อนดีกว่าว่าแบบเออเกิดปัญหาตามมาเดี๋ยวปอดพังแล้วก็อะไรอย่างนี้เดี๋ยวขายปอดไม่ได้ มาเชียงใหม่ใช่ปะเราก็ต้องแบบว่าจัดทริปคนอื่นอาจจะแบบทริปคาเฟ่ chic chic อะไรอย่างเงี้ยเออสายแบบน่ารักน่ารักของเรา no ของเราก็คือเป็นทริปไหว้พระทำบุญมูเตลู เพราะว่าวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า แล้ว ดิฉันชง นี่ก็ชง เพราะว่าปีจอ แต่ว่าชงแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็เลยแบบเออมาทำบุญดีกว่า งั้นยังไงเดี๋ยวไปเจอกันที่วัดป่าแดดก่อนวัดแรก โอเคไหม อันนี้นะคะ เป็นเทียนถวายเสริมเรื่องทุกเรื่องการเงินการงานความรัก เขียนชื่อเรียบร้อยแล้วให้ดูตรงเทียนนี่เห็นไหมเขียนชื่อเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าต้องจุดให้ติดก่อนนะ อากาศดีมากเลยอะทุกคน
ทองอีกหาผ้าอย่างเพราะว่าผ้าตาดทอง
นี้และไปฝั่งนู้นกัน
เอาป้ายมามัดอย่างโอนเอาไว้แหละไปเอาผ้ามาผูกด้านในแล้วมันใจแหวกไว้ซึ่ง
จะไหวไหมเนาะ นี้นะคะเรามาไหว้พระพิฆเนศนะคะ เจนก็บูชามาในราคา อันนี้นะคะจะมี สี่สิบเก้า บาทจะมีทั้งหมดนี่เลยมองเห็นไหมแสงนะคะ จะมีถั่วหลากหลายชนิดที่พระพิฆเนศชอบนะคะ เราขอพรท่านตรงนี้นะคะ แล้วก็เอาอันนี้มาถวายให้ท่านที่นี่ดีมาก ขออะไรก็ได้ค่ะ อย่างหนึ่งนะ ต่อไปนะคะเราไปวัดอะไรนะ วัด หมื่น อะไรสักอย่างหนึ่งอะทุกคน <laughs> เดี๋ยวจะพาไปวัดที่สองต่อค่ะ ไปเลย พระธาตุนะคะ ที่เป็นปีนักษัตริย์ปีจอ เจนอยากขึ้นตรงนี้มากเลยอะแต่ว่าผู้หญิงมันห้ามขึ้นนะคะ สุภาพสตรี เจนก็เลยให้กี้ขึ้นไปแทนแล้วให้กี้เดินวน วนสามรอบ นี่นะคะ ก็ต้องเดินมาขึ้นบันไดตรงนี้มาก่อน มันจะอยู่ข้างบนตรงนี้ สวยดีนะ ตอนนี้เราอยู่บนตรงเครื่องเล่นอยู่เลยนะคะ น้ำตาไหลหนักมาก เธอเป็นไงบ้าง ให้ดู บรรยากาศ เราก็นั่งอยู่บนนี้ แล้วก็จะมีสายรัดคาด ส่วนคนที่ข้างหลังก็จะมีเบลคาดแบบนี้นะคะ นี่ ตอนนี้ต่อแถวอยู่ นี่ เห็นไหม กล้องสั่นนิดนึงนะทุกคน น้ำตาไหล ไปต่อค่ะ เรากำลังจะขึ้นบนดอยม่อนแจ่มนะคะ อยู่บนรถ นี่ทางก็จะแบบ คดเคี้ยวนิดนึง ถ้าใครขับรถไม่แข็งนะคะ บอกเลยว่าให้คนที่ขับรถแข็งขับดีกว่า อากาศตอนเย็นน่ะหนาวนะ แต่ว่า พอตอนกลางวันน่ะ ร้อน อืม ไม่หนาว อันนี้ เจนจะขึ้นไปข้างบนที่มันจะเป็นเอ่อ วิวนะคะ เป็นแบบเหมือนทะเลหมอกเลยอะขับรถจากตรงที่อะไรนะโปงแยงอะไรเมื่อกี้ที่เราเล่นเครื่องเล่นอะขับขึ้นมา สิบเจ็ด นาทีนะคะ ก็สูงอยู่นะ ก็ไกลอยู่อะเออนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าข้างบนน่ะเป็นยังไง บนม่อนแจ่มก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีที่พักหลาย เขาเรียกว่าอะไร หลายแบบหลายอันนี้มาก เนี่ยทุกคน คือแบบอยากนอนแบบ feel อย่างนี้มาก เนี่ยเป็นอย่างนี้อยากนอนอย่างนี้มาก คือแบบความฝันนะคือต้องการอย่างนี้ แต่มันเต็ม แล้วรู้ไหมสิ่งที่ได้คือเป็นประมาณอย่างนี้เว้ย แล้วสิ่งที่ได้คือต้องการแบบหน้าต่างเปิดออกมา เป็นวิวแบบนี้ แบบนี้
อันนู้นอันนู้นได้นะ
แบบนี้ ต้องการอย่างนี้ แต่สิ่งที่ได้คือวิวคือหน้า คือเป็นถนน ประตูถนน ดูข้างบน โอ้ my god คือฉันต้องการแบบนี้มาก เนี่ย บนเนี้ยเลิศมาก ดู ภูฟ้าเบิก แต่ว่าไม่รู้ว่าชื่อรีสอร์ทชื่ออะไรนะ ชื่อภูฟ้าเบิกแน่เลย แล้วนะทุกคนอยู่ยิ่งยงสวนดอกไม้นะคะ อากาศดีมาก อาทิตย์จะตกแล้ว เดี๋ยวเจนขอปิดอันนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวไปถ่ายรูปก่อนนะคะ เดี๋ยวให้ดูวิวอีกรอบหนึ่งไปไปถ่ายรูปก่อน โอ้ยดีมาก ตอนนี้อากาศประมาณ สิบเก้า องศา ให้ดูดิ นี่ เกินเนาะประมาณ สิบห้า ประมาณนั้นได้ ขึ้นมาประมาณ สิบสี่ สิบห้า องศา คือตรงเนี้ย แนะนำเลยอะถ้าแบบไม่ใช่วันเทศกาลอยากให้ทุกคนมานอนตรงเนี้ย คือตื่นมามันจะเห็นหมอกต่อให้มันเป็นหน้าร้อนมันก็จะมองเห็นหมอกเพราะว่ามันอยู่บนสูงมาก ชื่อรีสอร์ทไร่ ภูฟ้าอะไรสักอย่างหนึ่ง คือกินหมูกระทะ ไฟไม่มี <laughs> ตลกวะ คิดนานปะวะ เขาเรียกว่าอะไรอะเป็นบ้านอย่างเงี้ย บ้านท่าจัน อยู่ฝั่งตรงข้ามกับบ้านท่าจันนะคะ นี่ มันเป็นร้านหมูกระทะ ซึ่งจะเป็นชั้นสองนั่งแบบนี้ก็โอเคมาก ชื่อ ม่อนซาน นี่ ดูอากาศหนาวมาก ดูเขานั่งกินกัน รู้สึกดีมากเลย ได้เจอร้านหมูกระทะ เดี๋ยวขอนั่งกินก่อนนะ คนมาดู Night Safari ตอนกลางคืน ลองหันหน้ามาหน่อย โอ้โห มันจะเต็มอะไรเบอร์นี้ล่ะคะ แล้วให้ฉันแต่งมา คือฉันแต่งเต็มมาก ฉันพร้อมจะไปเคาท์ดาวน์นะจุดนี้ แต่เขาพาดิฉันมาสวนสัตว์ก่อนค่ะคุณพี่
ตรงไหนที่มีสิงโตนะคะ จะเอาคุณกิติชัยตกลงไปค่ะ
อันนี้ เราได้มามันจะเป็นรอบๆนะคะ
กวางผาชื่อเป็นกวางนะคะแต่ไม่ใช่กวางเป็นแอนทิโลปขนาดเล็กจะอาศัยอยู่บนที่สูง ตัวผู้ทำหน้าที่เป็นจ่าฝูงค่ะ ส่วนตัวเมียทำหน้าที่เป็นยามคอยเฝ้าระวังภัยสัตว์นักล่า โดยธรรมชาติแล้วจะใช้ขาเท้าหน้ากระทบกับโขดหินเพื่อส่งสัญญาณบอกลูกฝูงเขาให้หนีจากศัตรูนั่นเอง ก็พบได้บนยอดดอยสูงๆทางตอนเหนือของประเทศไทยนะคะ
บ๊ายบาย
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด LIKE กดShare กด Subscribe ช่อง Janie WanG ด้วยนะคะ ครั้งหน้าเจนจะพาไปเที่ยวที่ไหน เดี๋ยวรอติดตามชมกันอีกรอบนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย